เป็นทางเข้าวัดเลย ตรงนี้ก็เป็น เลขจระเข้ เห็นไหม ไอ้เข้มีฟันเท่าไหร่นับเอาแล้วกัน มีฟันกี่ซี่ นะ นับเป็นฟันเลยดีกว่าไหมผมว่านะครับก็มีคนสัญจรนะมาขอเลขขอเบอร์กันไม่ขาดสายเลย ว่าอย่างนั้นก็ได้นะท่านผู้ชม นี่คือ นี่คือเป็นรั้วเป็นรั้วเป็นไอ้เข้หมดเลยท่านผู้ชม นะเขาเรียกว่าทุ่มทุนมหาศาลก็ว่าได้ อาจารย์กำลังสร้างศาลาหลังใหญ่อยู่ท่านผู้ชม นะครับนี่ก็จะเป็นไอ้เข้ที่อยู่ นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเข้เนี่ยให้มองในลูกตา นะครับมองลูกตาแล้วขอโชคขอลาภ นะตัวตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่มาก นะฮะ ถ้าเจอตัวจริงก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันแหละ ท่านกำลังสร้างศาลาอยู่ด้วยนะงบประมาณหนึ่งล้านบาท ครับตกแต่งเบ็ดเสร็จ ตรงนี้ก็คือสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์นะที่คนก็มาขอโชคขอลาภ นะครับ ก็ขอกันตรงไหนบางคนถามนี่แหละ เนี่ยตัวนี้ตัวเก่าแก่เลย นะที่เป็นองค์เก่าแก่ที่อยู่ที่นี่ นี่นะผู้ชมเห็นไหม ตัวนี้มันเป็นตัวยาวๆว่ะ โอ้ยิ่งถูยิ่งชัด อันนี้ก็จะมีตัว ดูให้หมดฮะ สมัยก่อนเนี่ยนะเขาจะมีบ่อนี่มันมาเองนะแล้วจะมีเข้มาอยู่นะงัวที่มาเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้นะ เออมันลากกินน้ำมากินลากคอไปเลยนะเขาเล่ามาเยอะมาก นะครับก็เลยหลวงปู่พิบูลท่านมาปราบเอานะครับมาปราบ ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ หลวงปู่พิบูลบางคนไม่รู้จักนะเดี๋ยวเราจะพาท่านมารู้จัก นะครับนี่คือเป็นแพงกำแพงแล้วก็